แคนการูมาแล้วแคนการูมาแล้วมามาหมดแผงหนึ่งดอกสีทองโอ้โหว่าไงเปลี่ยนเป็นคูณห้าแล้วหมับให้เงินรางวัลก้อนโตคนนี้แตกไปทั้งหมดเลยโอ้โห super mega หกพันบาทครับทุกคน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่ควรทำตาม แต่ไม่ได้ห้าม เด็กควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ดูดกัญชา กรุณาแหกตาอ่าน
กราบสวีดัสสวัสดีมิตรสหายสายปันทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Lucky Clover Lady กันอีกแล้ว วันนี้นะครับทุกคนเรามาด้วยทุนทั้งหมดโอ้โหทุกคนหนึ่งร้อยบาทครับก่อนอื่นผมขออนุญาตขยับไปก่อนเลยจังหวะนี้สักสองบาทเลยค่ะทุกคนกดยืนยันเปิดเทอร์โบหมุนแล้วเราก็เริ่มหมุนกันได้เลยว่ายังไงจังหวะแรกหมุนนี้มาครับและเหยียบลงมา combo J และไหลลงมาต่อว่ายังไงจังหวะนี้ไหลลงมาและเหยียบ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 โอ้โหทุกคน scatter สามตัวเรียบร้อยทุกคน scatter สามตัวอย่างนี้หมุนฟรีสิบห้ารอบ free spin กดเริ่มแล้วไปนะครับทุกคนว่ายังไงจังหวะนี้เก็บคูณไปก่อนเลยสอง สาม ห้า แปด สิบ สิบห้าและยี่สิบทุกคนและเปิดประเดิมมาสวยๆได้รอบแรกยังเกลืออยู่และรอบที่สองว่ายังไงทุกคนและเหยียบลงมา combo เค เจ เปลี่ยนเป็น K จังหวะนี้และเหยียบไหลลงมานั่นแหละทุกคนดอกหนึ่งดอกสองและดอกที่สามคูณห้าและหมับให้ห้ายี่ห้าและหมับเรียบร้อยเงินรางวัลก้อนโตทุกคนอย่างนี้ super mega แน่นอนทุกคนสองร้อยห้าสิบบาท และแล้วไปลุ้นกันต่อได้เลยครับว่ายังไงตอนนี้ ไปกันต่อและเหยียบลงมายังไงยังเกลืออยู่และไหลลงมาใหม่โอ้โหทุกคนเกลือจริงๆและและเหยียบลงมานั่นแหละครับทุกคนอีกเก้ารอบสุดท้ายเพิ่งจะแตกแค่สองร้อยห้าสิบบาทเองว่ายังไงเราไปดูกันต่อและเหยียบลงมาใหม่โอ้โหและสวยๆของจริงและหมุนลงมานั่นแหละครับทุกคนว่ายังไงตอนนี้และเหยียบลงมาว่ายังไงอีกห้ารอบสุดท้ายทุกคนอย่าไหลเหมือนเทน้ำเทท่าสิทุกคนอย่างนี้ใจคอไม่ค่อยจะดีและเหยียบลงมาใหม่โอ้โห ผมว่าเกลือแน่นอนทุกคนไม่เกลือให้กระโดดถีบเลยและเหยียบลงมาอีกสองรอบถ้าเกิดเกลือนะจะขยับเบ็ดของจริงและเหยียบลงมายังไงรอบสุดท้ายและท้ายสุดของเกมนี้และเหยียบเรียบร้อยสิบห้ารอบฟรีๆทุกคนเงินรางวัลรวมหมุนไปทั้งหมดสองร้อยห้าสิบบาทกดรับรางวัลได้แล้วทุกคนว่ายังไงจังหวะนี้หัวเริ่มร้อนและทุกคนไปลุ้นกันต่อขยับไปเลยครับทุกคนห้าบาทดีกว่าและเหยียบลงมาเหยียบลงมาใหม่ไหลลงมาต่อและเหยียบเหยียบและเหยียบยังไง เค เจ และเหยียบลงมาใหม่นั่นแหละทุกคนยังไงจังหวะนี้คูณแปดเข้าไปเลยและหมับเขาให้เงินรางวัลก้อนโตโอ้โห super mega แน่นอนทุกคนแตกไปทั้งหมดหกร้อยบาท เราไปลุ้นกันใหม่ได้แล้วครับว่ายังไงจังหวะนี้ยาวๆได้นะครับทุกคนและเหยียบลงมาเหยียบลงมาใหม่ combo K และไหลลงมาต่ออย่างนี้ว่ายังไง หนึ่งจุดสองห้า และหมุนหมุนและหมุนลงมาหมุนลงมาใหม่หมุนลงมาต่อหมุนลงมาสิบคิวเข้าไปคิวหนึ่งตัวมาไหมเรียบร้อยครับดอกไม้สีทองคูณสิบห้าหมับเขาให้เงินรางวัลก้อนโตทุกคนอย่างนี้ทุกคนแตกไปทั้งหมดเลยก้อนโตในเมกะสองร้อยยี่สิบห้าบาท เราไปลุ้นกันต่อได้เลยครับว่ายังไงทุกคนตอนนี้ยาวๆได้เลยครับและเหยียบลงมา เค เจ มาแล้วและเปลี่ยนเป็น เค หนึ่งตัวและเหยียบไหลลงมาใหม่ นั่นแหละทุกคนอย่าบอกนะว่าจะมาและเหยียบเหยียบเหยียบมาได้ เค มาเรียบร้อยครับแถวสุดท้ายจะมีไหม เค มาหมดเลยได้หรือเปล่าและและเหยียบเหยียบโอ้โหดอกไม้สีทองมาสองอันอย่างนี้เรียบร้อยครับดอกสุดท้ายคูณห้าเข้าไปแล้วหมับเขาให้อย่างนี้เงินรางวัลก้อนโต super mega แน่นอนครับแตกมาทั้งหมด หนึ่งพัน บาทครับทุกคนโอ้โห เราไปลุ้นกันต่อได้เลยครับว่าไงทุกคนตานี้ยาวๆได้เลย ไปกันต่อเพิ่งจะสองพันกว่าบาทนะครับอย่าเพิ่งชะล่าใจไปและเหยียบและเหยียบ สิบ เจ มาแล้วและไหลลงมาอย่างนี้ทุกคนสวยๆของจริงและแปดคูณสองก็ไปคูณสิบและเรียบร้อยอย่างนี้ทุกคนเงินรางวัลก้อนโต super mega แน่นอนครับทุกคนแตกมาทั้งหมดเลยโอ้โห หนึ่งพันสองร้อยบาทครับทุกคนรางวัล mega ธรรมดา และเราไปดูกันต่อได้เลยครับว่าไงตอนนี้และเหยียบมาแข่งกะลูมาแล้วแข่งกะลูมาแล้วมาเหมาหมดแผงหนึ่งดอกสีทองโอ้โหว่ายังไงเปลี่ยนเป็นคูณห้าและหมับเขาให้เงินรางวัลก้อนโตทุกคนอย่างนี้แตกมาทั้งหมดเลยโอ้โห super mega หกพันบาทครับทุกคน เราไปลุ้นกันต่อได้นะครับว่าไงทุกคนตอนนี้ยาวๆได้เลยครับยาวๆและเหยียบและเหยียบเหยียบเหยียบลงมาใหม่ไหลลงมาต่ออย่างนี้และหมุนและหมุนลงมาหมุนลงมาใหม่ combo J ไปแล้วทุกคนและเหยียบลงมาใหม่เปลี่ยนเป็นสิบ combo J อีกรอบนึงและไหลลงมาเรียบร้อยทุกคนสองดอกสีทองคูณสิบเข้าไปแล้วมาเขาให้เงินรางวัลก้อนโตอย่างนี้ทุกคนแตกไปก่อนเลย super mega โอ้โหทุกคน mega ธรรมดาแน่นอน หนึ่งพันสองร้อย บาท และเราไปดูกันต่อได้นะครับว่าไงทุกคนตานี้ยาวๆได้เลยไปกันต่อเลยเหยียบมามาครับลัคกี้มาแล้วแล้วเหยียบมาโอ้โหสี่ดอกสีทองมาแล้วนะคูณยี่สิบเข้าไปแล้วหมับให้เงินรางวัลก้อนโตแตกอีกแล้ว super mega แน่นอนทุกคนแตกทั้งหมด สามพัน บาท โอ้โหทุกคนว่ายังไงเราไปลุ้นกันต่อเลยครับยาวๆได้เลยจังหวะนี้หมื่นสามแล้วทุกคนเพิ่มไปแล้วกันสักสี่สิบบาทและเหยียบลงมา combo K จังหวะนี้ไหลลงมาใหม่เปลี่ยนเป็น สิบ เค เข้าไปนั่นแหละครับทุกคนและไหลลงมาอย่างนี้หนึ่งดอกสีทองว่ายังไงคูณสามเข้าไปและหมับเขาให้เงินรางวัลก้อนโตทุกคนอย่างนี้ super mega แน่นอนทุกคนแตกมาทั้งหมดเก้าร้อยบาทโอ้โหก้อนโตธรรมดาทุกคนเราไปลุ้นกันต่อเลยนะครับว่ายังไงตอนนี้ยาวๆได้เลยครับยาวๆได้เลยและเหยียบลงมาเหยียบไหลลงมาใหม่ไหลลงมาต่อ combo สิบ คิว และเหยียบลงมานั่นแหละทุกคนว่าไงและหนึ่งดอกสีทองคูณยี่สิบเข้าไปหมับเขาให้และเงินรางวัลก้อนโตทุกคนอย่างนี้ super mega แน่นอนครับทุกคนแตกมาทั้งหมด สี่พัน บาทโอ้โหสำหรับวันนี้ผมเล่นได้เยอะเกินถูกมากพอแล้วผมขอตัวเลิกก่อนดีกว่านะครับทุกคนบ๊ายบาย